มาดูกันครับวันนี้ครับอาชีพเป็นพนักงานประจำนี่โอ้โห ง่ายแต่ง่ายง่ายไหมพี่
ง่าย
โอ้โหง่ายช่วงนี้ยากอย่างเดียวคือสถานการณ์นะพี่นะ
ใช่ครับผม
เรื่องเอกสารเรื่องอะไรง่ายมาก
ใช่
ง่ายมาก ยังไงพี่อาชีพที่ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับเป็นพนักงานบริษัทเกี่ยวกับช่างซ่อมซ่อมรถนะครับพวกเปลี่ยนยางสายเครื่องเนี่ยครับ
อยู่ในวงการรถอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับผม
รถอะไรครับพี่รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถพ่วง
เป็นรถยนต์ครับผมรถยนต์
โอ้โห
ใช่ครับ
แสดงว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับรถดีอยู่แล้วนะพี่นะ
ใช่
รถยนต์เป็นโตโยต้าก็ก็ยั่วด้วยใช่ไหมพี่
ได้ครับทุกรุ่นเลยครับ
ที่เกี่ยวกับยางหรือว่าหน่วยงานไหน
ก็ก็ต้องบำรุง
ต้องบำรุงเครื่องยนต์ทั้งคันเลยนะ
ครับ ใช่ครับผม
โอ้โห นี่ดู ช่างก็ยังเชื่อมั่น ช่างก็ยังเชื่อมั่น ฟัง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 นี่ ช่างก็ยังเชื่อมั่น พี่ช่วยบอกความเป็นพนักงานประจำแล้วก็ความเป็นช่างที่รู้เกี่ยวกับเรื่องรถดีเป็นอันดีที่สุดอยู่แล้วเนี่ยทำไมถึงเลือกซื้อที่เราครับพี่
มั่นใจในโตโยต้าด้วยครับผมแล้วก็
โอ้โหมั่นใจในโตโยต้าฟังไว้นะยี่ห้อแปลกๆ
ใช่ใช่
แต่ว่าผมบอกเลยในตลาดทุกคนก็พัฒนากันเพื่อที่ให้ดีที่สุดอยู่แล้ว ดูแลลูกค้าทุกกลุ่มนะครับ ทุกแบรนด์มีค่ามีความหมายดีทุกแบรนด์ แต่ว่าโตโยต้านั้นมีความเชื่อมั่นเป็นพิเศษเพราะอะไรครับพี่
เป็นรถประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็
โอ้โหรถประหยัดน้ำมัน แล้ว
ดูแลรักษาง่าย
นะนี่จากปากช่างเลยนะ โตโยต้าดูแลรักษาง่ายนะ ฟังไว้ก่อน เอกสารใช้อะไรบ้างครับพี่
เอกสารก็การออกก็ง่ายมากเลยครับที่นี่ใช่ง่ายมาก
ง่ายมากเพราะ เออใช้ใช้อะไรบ้างพี่
ก็สลิปเงินเดือน
ครับ
ก็พวก statement พวกเนี้ยครับ
ครับผม
ก็เอกสารสำเนาอะไรพวกเนี้ยครับทั่วไป
โอ้โหจ่ายเงินเยอะมหาศาลแน่เลย
กี่วันรู้ผล
มา มาดูกันพี่ มาดูรถทั้งคัน โอ้โหในตู้เบ็ดเสร็จอย่างนี้เลยเหรอ จ่ายตังค์เพิ่มมหาศาลแน่เลย แบบเนี้ยไม่เยอะนะพี่นะ โอ้โห ดีมากเลย เราดูแลเยอะขนาดนี้ พี่การันตีให้หน่อยครับพี่ จากปากช่างโดยตรง ช่างช่างช่าง ช่างยังซื้อ การันตีให้หน่อยครับพี่ว่า ซื้อเถอะ
ซื้อเลยครับ
ซื้อเถอะ โอ้โห
ซื้อเลยครับบริการดีด้วยครับที่นี่ครับผม
โอ้โห บริการดี มามาใกล้ๆหน่อย บริการดี บริการดี ขอบคุณนะครับครับผม
ขอบคุณค่ะ